สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆใน Facebook ทุกคนนะคะเราก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับช่วงประมูลของเส็งเคงนะคะวันนี้เราจะเป็นในหมวดของประมูลอาหารมือสองแล้วก็มือหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ประมูลได้แล้วนะคะก็ รบกวนเผาแบงก์กงเต็กมาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวนี้จะรอรับอยู่ทางนี้นะคะ สวัสดีคนดูทั้ง18คนด้วยนะคะ เราไม่บิดเล่นกันนะคะที่นี่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะคะไม่ต้องมาบิดเล่นกันนะคะสวัสดีค่ะคุณพลอยไพลิน นะคะวันนี้เป็นการประมูลแบบสนุกสนานนะคะไม่ต้องแบบซีเรียสลี่อะไรนะคะประมูลเล่นๆเข้าใจปะแบบชีวิตก็ต้องแบบ มีเสียงหัวเราะบ้างขำขันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หน้าตาเหมือน หน้าตาแบบนี้มาจากตลาดไหนคะตลาดไทยค่ะ ประมูลหัวไชโป๊ 8,000 โอเคค่ะคุณการันเตงมาแล้วนะคะประมูล 8,000 12,000 พร้อมเผาค่ะโอเคนะคะคุณใบเตยนะคะ คุณอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่คุณใบเตยพร้อมเผานะคะเดี๋ยวจะแม่ค้าจะนับเร็วนะคะ เราเริ่มประมูลที่ 8,000 บาทนะคะที่เป็นหัวไชโป๊มือสองนะคะพร้อมเผามานะคะโอเคนะคะ ผมทรงนางแบบอะไรสักอย่างจำไม่ได้อะ อาจจะอยู่ตอนนี้อยู่ที่คุณใบเตยนะคะ พร้อมเผาคุณใบเตยนับ1ค่ะ นับ2นับ3นับ4นับ5อยู่ที่คุณใบเตยนะคะหัวไชโปนี่ของคุณใบเตยนะคะ รบกวนเผาตังแบงกงเต็กมาให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น ยาธาตุน้ำขาวนะคะ ทำผมร้านไหนคะทำเองค่ะยาธาตุน้ำขาวนี้เริ่มต้นที่ 4,000 บาทก็พอนะคะอันนี้เป็นมือหนึ่งนะคะยังไม่ได้ทานนะคะ เห็นไหมคะ อย่าชัดมาก อย่าชัดนะภาพแบบอีสานเอาภาพไม่ชัดเหรอ ภาพไม่ชัดเหรอคะ แล้วประมูลที่ 4,000 บาทคุณเต็งสู้ไหมคะปวดท้องไหมคะถ้าปวดท้องบิดขึ้นมาได้เลยนะคะไม่บิดเล่นนะคะที่นี่ไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ประมูลผ้าถุงที่ใส่อยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวมีอะไรใส่กันนะคะสวัสดีคุณไว้ปริพัฒน์ด้วยนะคะไม่มีใครบิดเลยนะคะนี่ถ้าเกิดบิดมา รบกวน F5 รัวๆ 80,000 พร้อมเผาค่ะโอเคค่ะตอนนี้อยู่ที่ 80,000 คุณนานะนะคะ20 บาทไม่ได้นะคะ 80,000 นะคะตอนนี้เดี๋ยวจะแม่ค้าจะเริ่มนับนะคะแม่ค้าง่วงนอนแล้วนะคะตอนนี้ เท่าไหร่วะเนี่ย1 หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านยาธาตุน้ำขาว10 ล้านนะคะอยู่ที่คุณ ชัยนะ สักอย่างอะ <laughs> กูเกลียดกับว่าพร้อมเผาอีกดอก เหมือนกูเป็นผีจริงๆปะเนี่ย พร้อมเผาค่ะไม่ทันแล้วนะคะตอนนี้อยู่ที่คุณ อะไรอะ ชินาเทพเหรอชินาอะไรเนี่ยประมาณอะ10 ล้าน ยาธาตุ 4,000 ตอนนี้ขึ้นไปอยู่ที่10 ล้านแล้วนะคะ ตากระต่ายหรือกระรอกอันนี้เป็นตากระต่ายนะคะตากระต่ายบินนะคะ ขอให้คุณมากินแล้วกันนะคะ10 ล้านเผามาให้ด้วยนะคะต่อไปจะเป็นทางด้านของ กุนเชียงนะคะกุนเชียงอันนี้กินไปอันนี้เป็นกุนเชียงโคราชเลยอุ้ยทำไมพอกุนเชียงมาแสงมืดเลยอ่ะ นี่นะคะ เพิ่งกินไปแค่2 อันครึ่งนะคะเหลืออีก2 อันครึ่งนะคะ กินแล้วขาวไหมคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเพราะมันยังไม่ได้ปวดท้องเลยนะคะ บิดจนงอ35 ล้านขาดตัวโอ้โห100 ล้านพร้อมเผาฝรั่ง โหลหนึ่งคืออะไรวะ10 ล้าน 6 บาท ทีมแม่ปิงพันล้าน พอ มีพรสแตนไหมคะพอดีปวดท้องเมน คุณปริพัฒน์ไม่มีมดลูกนะคะไม่ปวดท้องอันนี้เริ่มประมูลกันนะคะที่ 6,500 บาทนะคะ เพิ่งกินไปแค่นิดเดียวเองนะคะรสชาติอร่อยดีนะคะนี่ นะคะ เริ่มประมูลที่ 6,500 บาทกุนเชียงมีรอยตะปุ่มตะป่ำไหมคะ จะซื้อไปทำอะไรล่ะคะ บิดจนงอ 50,000 อามาแล้วค่ะคุณนาย XI ธนัทนะคะตอนนี้อยู่ที่ 50,000 บาทค่ะ นะคะ กุนเชียงโคราชนะคะซื้อมาปีกว่าแล้วนะคะนี่แช่ไว้ตู้เย็นนะคะมาเล่นได้แม่ไม่ด่านะคะ อยู่ที่คุณอะไรนะเมื่อกี้ บิดจนงอ 50,000 ถ้าประมูลได้แล้วเราไม่บิดเล่นกันนะคะทอดยังไม่ได้ทอดค่ะ ใครเตะคางมาไม่ใช่ค่ะนี่เป็นการ shading หน้านะคะให้หน้าดูมีกรอบชัดขึ้นนะคะ รู้สึกเศร้ามาก ไม่มีใครบิดเลยเหรอคะตอนนี้อยู่ที่คุณอะไรนะ นาย IX ธนัทนะคะอยู่ที่ 50,000 บาทนะคะมีใครบิดสู้ไหมถ้าไม่บิดจะนับแล้วนะคะ คุณกุ้งกาก้า 100,000 บาทค่ะอยู่ที่คุณกุ้งกาก้านะคะถ้าประมูลได้แล้วรบกวนเผาไปแบงก์กงเต็กมาด้วยนะคะขอเป็นแบงค์พันนะคะถ้าแบงค์20มันจะเยอะเกินไปนะคะเดี๋ยวควันเยอะนะคะ คิดถึงพี่กุ้ง นะคะอยู่ที่คุณกุ้งนับหนึ่งค่ะ คุณกุ้งนับ2ค่ะคุณกุ้งกาก้าคุณกุ้งกาก้านับ3ค่ะ คุณกุ้งกาก้านับ4คุณกุ้งกาก้านับ5ค่ะขอปิดนะคะคุณกุ้ง capture ค่ะ 100,000 บาทนะคะ ไม่แนะนำให้เอาไปทอดทานต่อนะคะแนะนำให้เอาไปใส่ในตู้โชว์แทนนะคะว่าถ้าทอด1 ล้านล้านอันนี้เยอะไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะ ควันจะเยอะเกินนะคะเดี๋ยวดิฉันจะรับไม่ได้แล้วจะเป็นโรคปอดนะคะ ต่อไปเป็นอาหารมือหนึ่งนะคะ นี่นะคะต่อไปเป็นบะหมี่ทะเลแห้งต้มยำพิเศษนะคะนี่ นะคะเป็นมือหนึ่งเลยนะคะเพิ่งซื้อมานะคะแต่พอดีว่ากินไปห่อหนึ่งแล้วแล้วก็อิ่มนะคะก็เลยเอามาประมูลนะคะ นี่นะคะสำหรับคนที่หิวนะคะเหมาะมากเลยนะคะเดี๋ยวเรา เนี่ยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวชิมให้ดูก่อนได้นะคะไม่เป็นไร อร่อยค่ะ เดี๋ยวรัดยางให้เหมือนเดิมก่อนให้เหมือนใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นบะหมี่แห้งต้มยำทะเลพิเศษพร้อมเครื่องเติมด้วยนะคะเครื่องเติมหลายชุดเลยนะคะ อันนี้เริ่มประมูลที่ 4,000 บาทเหมือนกันค่ะ ปิดพัดลมเลยค่ะผมกระจายอ๋อเผ็ดกว่าอีดอกต้มยำอ่ะ คุณกาก้าคุณกุ้งกาก้าเมื่อสักครู่แคปยังคะถ้าแคปแล้ว กดโอเคด้วยนะคะ คุณกุ้งกาก้า เห็นผมไหมครับ คุณเจ้าหญิงเห็นค่ะคุณสละ โสวรัตน์ โสถูกปะวะอ่านถูกปะวะ ไม่ได้นะคะคุณอันนี้เริ่มประมูลที่ 4,000 บาทใครประมูลได้แล้วรบกวนเผาแบงก์กงเต็กมาให้ด้วยนะคะ ไม่มีใครสนใจเหรอคะ เห็นผมไหมครับเห็นค่ะ ชิมก็กลายเป็นมือสองลดราคาหน่อยได้ไหมคะ เหลือ 3,500 แล้วกันนะคะเริ่มประมูลที่ 3,500 นะคะหิวโว้ยเพราะบะหมี่แห้งเนี่ย อันนี้เป็นมือสองแล้วนะคะเมื่อกี้ชิม 10,000 บาทค่ะพร้อมเผาไหมคะ พร้อมไหมคะพร้อมเผาไหมคะพร้อมเครื่องเติมนะคะ พร้อมเผานะคะ 350,000 บาทค่ะชอบทานบะหมี่ทะเล รบกวนพิมพ์ชื่อเล่นมาด้วยนะคะ 350,000 บาทนะคะอยู่ที่คุณ นัทอะไรวะ นัทนภัสใช่ไหมคะ 40,000 บาทไม่รวมส่งนะคะ EMS 50 บาทเอ้ยไม่ใช่ลงทะเบียน50 บาทนะคะแล้วก็ EMS 10,000 บาทนะคะ จ่ายเป็นเหรียญได้ไหมคะ450,000ไม่ได้ค่ะถ้ารบกวนเผาเป็นแบงค์พันมานะคะเพราะว่า เหรียญมันจะไม่ค่อยไหม้หมดนะคะมีอาหารบูดไหมคะมีค่ะมีคุณกุ้งกาก้ารอแป๊บหนึ่งนะคะมีอาหารบูดด้วยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ประมูลขนจมูกไหมคะพอดีตัดไปแล้ว1 ล้านบาทค่ะคุณวสิทธิ์นะคะตอนนี้อยู่ที่คุณวสิทธิ์1 ล้านบาทนะคะ คุณวสิทธิ์พร้อมเผาไหมคะแบงก์กงเต็ก แบงก์กงเต็กขอเป็นแบงค์พันนะคะเราไม่เอาแบงค์500นะคะมันเยอะไปประมูลหอยทอดมือสองวันนี้หอยทอดเราไม่ได้เอามานะคะทะเลนี่มีหมูไหมคะไม่เอาหมูทะเลนะคะไม่มีค่ะ เสียดายจังหนูไม่มีตังค์10 ล้านตอนนี้อยู่ที่10 ล้านคุณเพิดเพลินจำเริญใจนะคะ10 ล้านนะคะ สวัสดีคุณปิงลี่แม่ทีม100 ล้านพันล้านแสนล้านเลยนะคะ ใช้เน็ตอะไรกันน่ะกุนเชียงไม่ทันเลยไม่วีนกันนะคะตอนนี้อยู่ที่คุณ1 ล้านนะคะคุณปิยรัตน์700,000ไม่ทันนะคะ เผากงเต็กมี EMS ด้วยอ๋อไม่ค่ะเราหมายถึงตอนส่งนะคะเราส่ง EMS นะคะถ้าลงทะเบียน50แล้วก็ถ้าส่ง EMS คุณเบียร์350,000พร้อมเผาเป็นเช็คโอเค อันนี้น่าสนใจนะคะ 1,990,000อะตอมครับพร้อมเผาไหมคะ ถ้าใครไม่พร้อมก็โอนผ่านตู้บุญเติมมาก็ได้นะคะไม่เป็นไร นะคะ ขอนับแล้วกันนะคะ1 2 3 4 5โอเคได้ไปนะคุณ โสรรัตน์ ถูกป่าวะ คุณโสรรัตน์แคปค่ะ1,999,900 150 ล้านพร้อมโอนไม่ทันนะคะ ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันนะคะเราไม่รับโอนนะคะเรารับเผาไปแบงก์กงเต็กอย่างเดียวนะคะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นบะหมี่เกี๊ยวต้มยำทะเลแห้งนะคะคุณปิงลี่ไปไม่ทันแล้วนะคะ นะคะต่อไปเป็นแคปหมูนะคะอันนี้เป็นแคปหมู ร้านดังของราชบุรีนะคะมาจากร้านเจ๊แขกนะคะซื้อประมาณเกือบปีแล้วนะคะเพิ่งค้นเจอนะคะเป็นแคปหมูเหม็นหืนนิดเดียวนะคะเหม็นหืน มีแกงหม้อต้องรอพรุ่งนี้เช้านะคะวันนี้แม่ค้าไม่ได้เอามานะคะ300,000 ล้านกวดน้ำมาให้แม่อันนี้ไม่ทันแล้วค่ะเดี๋ยวรบกวนตอนนี้เป็นแคปหมูแล้วนะคะเมื่อกี้คุณกุ้งบอกว่าต้องการอาหารบูดอ๋ออันนี้อาหารไม่บูดอันนี้เหม็นหืนเฉยๆเมื่อไหร่ประมูลวิกเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะคะ ตั๋วจำนำรับไหมรับค่ะแต่รบกวนเผามานะคะเพราะว่า นี่รออะไรวะนี่รอโอน บุญเติม กับหมาหน้าเซเว่นอ๋อมีปลาเค็มทอดไหมคะข้าวเหนียวร้อนมีไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้อุ้ยมดขึ้น นะคะอันนี้เป็นแคบหมูนะคะร้านเจ๊แขกราชบุรีนะคะแดกแล้วแสบดากนะคะ มีมดนิดเดียวเองนะคะแล้วก็ด้านในเหม็นหืนนิดนึงนะคะ200 ล้านพร้อมเผาโอเค อันนี้เริ่มประมูลที่ 7,000 บาทนะคะเป็นแคบหมูของนินิวเองนะคะซึ่งเป็นแบบดาราแคบหมูน่ากินค่ะแคบหมูเหม็นหืนเหม็นแล้วค่ะตอนนี้ขึ้นหืนแล้วนะคะ แคบหมูสภาพเหมือนไม่ไหวแล้วอันนี้พอดีไปค้นเจอมาในตู้พอดีเลยนะคะเนี่ยจะมีลานิดนิดหน่อยเองนะคะสามารถทานได้ บิดประมูลนินิวได้ไหมคะพอดีเบี้ยวนินิวคืนงานแต่งอีโนตอ๋อ 8,500 บาทขึ้นแล้วนะคะตอนนี้ว่าไม่คะจำราคาไม่ได้นะคะ ไม่มีใครประมูลเหรอคะ อยากได้อาหารที่มีราขึ้นนิดๆ อันนี้ค่ะอันนี้มีราขึ้นนิดนึงนะคะกวดน้ำแทนก็ได้ค่ะ ไม่มีใครประมูลเลยเหรอคะถ้าไม่ประมูลเดี๋ยวแม่ค้าขอผ่านก่อนนะคะ ทรงผมบนหัวเท่าไหร่ครับ 2,000 ล้านเผาได้ไหมครับได้ค่ะ CF แคปหมูเหม็นหืน2 ล้านค่ะโอเค คุณซินดี้ไม่ทันนะคะ 8,000 ไม่ทันนะคะตอนนี้ขึ้นไปที่2 ล้านแล้วนะคะ เป็นแคปหมูไฮเอ็นใช่ค่ะ อยากประมูลวิกผมต่อค่ะอันนี้ผมจริงนะคะไม่ใช่วิกนะคะ แข็งกว่าหินไหมคะแคปหมู แข็งพร้อมโอนค่ะชอบกินของสกปรก ต้องบอกก่อนว่าเราทางร้านเราไม่รับโอนนะคะเพราะว่า ทำATM ไม่ได้นะคะติดแบ็คลิสต์นะคะเราก็ให้เผาเป็นแบงก์กงเต็กหรือไม่ก็โอนผ่านตู้บุญเติมมานะคะหรือว่าถ้าสะดวกเอามาให้ที่บ้านก็ได้นะคะ500,000พร้อมเผาและเหรียญไว้อมค่ะพี่ งั้นเอาคนนี้นะคะอยู่ที่500,000 บาทไม่ได้เมื่อกี้อยู่ที่2 ล้านแล้ว 500,000 บาทไม่ทันแล้วนะคะ 9,999 อันนี้เป็นเลขมงคลเหรอคะหรือว่าอะไร ไม่ทันแล้วนะคะ ขอคนเมื่อกี้นะคะ2 ล้านบาทนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่ ลูกค้าที่ชอบของบูดของเน่าเมื่อกี้นี้นะคะ ค้างเหรอ หายค้างยัง หายค้างยังคะ พี่ฝนไม่ทันแล้วนะคะแคปหมูมีคนประมูลไปแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นคนที่เม้นมา เน่ายังครับแม่ค้าใกล้แล้วค่ะ50,000 ยูโรไม่ทันแล้วนะคะ3 ล้านไม่ทันนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มอันใหม่นะคะจะเป็น ลูกชิ้นหมูนะคะพอดีว่าทานกับมาม่าไปเมื่อประมาณ5 วันที่แล้วแล้วก็ลืมใส่ตู้นะคะแต่มัดไว้ตรง เคาน์เตอร์นะคะ อันนี้ก็คือเริ่มขึ้นยางเหนียวแล้วนะคะสำหรับ ลูกชิ้นนี้นะคะ ยา CF ยางม่วง CF ยาม่วงที่ใช้ ทาอ๋อไม่ใช่ค่ะอันนี้ไม่ใช่ยาม่วงนะคะอันนี้เป็นอายแชโดว์นะคะ แคปหมูล้านปี30 ล้านพร้อมเผากงเต็กและเส้นไหว้ของดำค่ะอ๋อไม่ทันแล้วนะคะแคปหมูมีคนประมูลไปแล้วนะคะ ประมูลผ้าถุงที่ใส่ตอนนี้ค่ะไม่ได้นะคะ นี่นะคะเป็นลูกชิ้นหมูขึ้นยางแล้วนะคะอันนี้ก็คือ น่าจะเริ่มบูดไม่เริ่มนะคะตอนนี้น่าจะบูดแล้วนะคะอันนี้เริ่มประมูลที่ 4,900 นะคะ 4,900 นะคะ ขอคนพร้อมเผากงเต็กนะคะไม่ต้องโอนนะคะร้านนี้ไม่รับนะคะ ประมูลผ้าถุงที่ใส่ ไม่ได้ก็บอกว่าไม่ได้ไงดาด้า กุสุมาดาด้าบอกไม่ได้มันจะโป๊ไม่การชี้นำนะคะมันไม่ดีนะคะเมื่อขึ้นเยอะเยอะแล้วค่ะนี่ดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่เห็นปะ ขึ้นน้ำเลยนะคะอันนี้ค่อนข้างที่จะบูดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ 4,900 นะคะ ลูกชิ้นหมู4 ล้าน CF พร้อมหยอดตู้บุญเติมค่ะอ๋อได้ค่ะอยู่ที่คุณสลันวิลสันนะคะ ชิมก่อนได้ไหมว่าเปรี้ยวเหมือนแหนมอันนี้น่าจะเปรี้ยวเหมือนน้ำส้มสายชูเลยนะคะไม่น่าจะเหมือนแหนมนะคะประมูลเสร็จอย่าลืมโหวตให้มาริยาอย่าลืมไปโหวตให้มาริยาด้วยนะคะ ตอนนี้ หน้าวัดหัวลำโพงเผาค่ะ 7,900 ชอบอันนี้ดูแบบ create ดี มีน้ำมาม่าเหลือไหมคะมีค่ะ มีค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพอดีทาเหลือยังไม่ได้ทิ้งเลยนะคะ test กลิ่นไม่กล้านะคะอันนี้อยู่ที่ เมื่อกี้อยู่ที่ใครวะ CF ลูกชิ้นหมู 10,000 บาท20 ล้าน CF ลูกชิ้นเน่าพร้อมเผา พิมพ์ไม่ถูกแล้วแม่ค้าขอกรุณาความขอ cancel นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นลูกชิ้น บูดเฉยๆนะคะไม่ถึงกับเน่านะคะ เราไม่พูดว่าเน่านะคะเราเสียชื่อร้านเรานะคะ ลูกชิ้นสภาพกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้กินไปก็น่าจะเหลือประมาณ 95% นะคะ900 ล้านพร้อมเผากงเต็กและเครื่องเส้นไหว้ค่ะอ๋ออยู่ที่900 ล้านนะคะขอให้ไปเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นงานของใช้แล้วกันนะคะมีวันนี้ติดมานิดเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะเป็นอาบน้ำนอนแล้วนะคะต่อไปจะเป็น ยาสีฟันนะคะเพิ่งใช้ไปแค่ 90% เองนะคะ เอ้ยเหลือ 90 พูดผิด เหลือประมาณ 90% นะคะ เป็นยาสีฟันนะคะ อนุญาตให้คนขายชิม ฟันปลอมที่ใส่สีไม่ได้ใส่ฟันปลอมอันนี้ฟันจริง ไม่ได้ฟันแต่งเด้อมีฟันนะคะชิมให้ดูหน่อยค่ะ เริ่มประมูลยาสีฟันนะคะบีบต้องพยายามรีดๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวยาจะออกมานะคะนี่ก็เริ่มประมูลที่ 7,900 บาทค่ะ มีใครสนใจไหมคะ ถ้าไม่มีใครประมูลเดี๋ยวแม่ค้าจะไปนอนแล้วนะคะแม่ค้าง่วงนะคะ ทำจากหมูหรือเนื้อคะไม่ทราบค่ะเพราะไม่ได้เป็นคนทำค่ะซื้อมานะคะเดี๋ยวถ้าไม่มีใครประมูลเดี๋ยวแม่ค้าขอไปนอนก่อนนะคะนี่เดี๋ยวแม่ค้าก็เก็บไปใช้เองนะคะขอบคุณทุกคนนะคะถ้าลูกค้าคนไหนที่โอ๊ยลืมคนเมื่อกี้ที่อันนี้ได้ลืม capture ด้วยค่ะ capture ได้ค่ะ cap ด้วยนะคะที่ประมูลลูกชิ้นไปได้เมื่อกี้นะคะแล้วก็ รบกวน เผาแบงก์กงเต็กหรือไม่ก็โอนตังผ่านตู้บุญเติมมาด้วยนะคะหยอดเหรียญมานะคะเมื่อกี้โอนไป200 ล้านก็โอนมาด้วยนะคะ10 ล้านพร้อมเผาดอกไม้จันทร์ครับโอเค ยาสีฟันใช้มากี่เดือนคะ480,000 วอน ล้านวอนขี้เกียจเล่นละเบื่อแค่นี้ละสวัสดีค่ะ